เข้าสู่ดินแดนบ้านเฮาเฮือนเฮาแหละพี่น้อง
มาในแบบว่าปล่อยเลย
โอ้อัดประตูกรึบกรับอีก
น้องน้ำ
เนี่ยไปเห็นแต่ผ้าห่มพอ ตาก ตากอัน ภาพงามลองซองอยู่
เราอยู่เพื่อนผู้เดียวแฟนขับไปยัง
โอ้เฮือนเราแปลนเด้อเราอยู่ผู้เดียว ขี่ไก่ก็จนบ่มีแนมไปพี่น้อง โอ้
โอ้ยเมื่อยเด้
พนักงานขายหัวมาเลยพี่ ทำเห็นยายเงื้องเย็กจุบเย็กจุบอะไร
ว่ามันเมื่อยครับ ย่างหรอกนะ
หอนเด้
เออ
เพื่อนคือแปลนแต่ว่า
เดี๋ยวมาพอดมเลยแต่พอดมคำหนึ่งนะต้องจะ ต้องไปแพงเลย เอ้ยมีแห้งดิ ว่าปวดหัวแห้งเลย
เป็นยังยังปวด
มันจะปวดเลย
ห่อนแห้งอะไรว่ากระจก
โอ้โห ติดฟิล์มเหรอมันติดฟิล์มอยู่แค่กอง มาดึงอยู่ปลายมันผิดนะ โอ้ แล้วพอรถเขาไหม
เมื่อขอลง ลงกระดาษไป
โอ้ยบ่บ่จะ
ได้เห็นผู้ใหญ่ย่างมาเลยผู้ใหญ่เลยน่ะ
โอ้ เดินเราแปลนเด้อ ขนาดสิไปจากซิบคืนนี่เนาะ
สุดกับแฟน
หลานไปสองคืนกลับมาแล้วเมียนเฮือนแปลนมาเลย จอดโอ้ตารางก็แปลนแปลน
นี่นี่
ไปสิลงไปไทยค่ะ
เดี๋ยวเป็นไงครับ
ไปไซแล้วพอใหญ่ยังไปไซละกี่ โอ้อยากแปลนเลยพี่น้อง คือแปลนแท้โอ้ยคงดีแปลงหึง โอ้ เพื่อนเราแปลนเด้อ
รถเกิด
แม่ไก่กินยังอะนะแม่
เกิดไปบางไป
เกิดเผาอีกแล้ว
ไม่ใช่ใหม่
อีพอมาตะวัด
อามาแต่ไปแต่
<laughs> เรื่องแม่เกิดในกองบุญอีพอเนี่ยพอให้เล่า
โอ้
ปวดปวด โอ้ย โอ้ย ขยันแขนยืนจะไปเฮิงไปเยิง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยเหยียบขี้ไก่
ไก่ขี้ยังบ่ได้เยอะ โอ้ยังลงเลย โอ้มันบ่ได้เลย
ยังลงไก่โหลดเข้ามาก่อน
โอ้โห โอ้โห
คิดฮอดมาติฮะโอ้ย
โอ้ยเอิ้นมาไปปลูก เอิ้นมาไปแจน่ะ
โอ้ย
เอ๊ะ
ไปมา มุนยักษ์คันเวนมา
ไอ้มันเป็นเอาหอนคนนี้
ตั้งไว้อะไรยาย กี่เอ้ย กี่ได้ สุดใจนะเนาะ
โอ้โหโอ้โหฟังแล้วนะ
ปล่อยได้ มันสิแรงใช้โลดนะ
เอาเยอะ
พอแหละ
ดึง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  ดึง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 
ถึงเงินถึงซ่านแหละพี่น้อง
สบายดีพี่น้องฮอดเนี่ย
เข้า
ว่ามันเข้าสิ
เอาไว้นะกู
ว่ายนายดองเก็บให้ จะมาเที่ยว มาให้หมู เจ้าที่เขากับนักแต่งมากินเลยกว่า
กล้วย
โอ้ยสิตึกปลาปีกขากระบอก
เดี๋ยวก็แหละ
เจอปลาแดกว่า
เอากินเนื้อมันเผานี่
กินโลด
ผู้แห่งคัด
พออีร้อยมันอยากลง
เอาเนี่ยนะแห่งคัดแห่งคัดขานี่ ห้องประเดจอดนั่นไซเลย
ดึงดูแม่
ดึงเนี่ยยังบอก
ตึ้ม
ฟ้าผ้านะอีเครื่องเพื่อนนี่นี่มันมาก
โอ้ย่างแล้วมันแง่นบ่ได้ย่าง ไปผูดย่างเพราะแต่กระโจมเพราะมันมีบ่อนให้ย่างเนาะน้อยเดียวหนึ่ง
อยู่นี่มัน อยู่นี่มันมีแต่น้ำมันไม่ได้ยา
โอ้
ขึ้นไปกินข้าว
แดกปลาแดกก็มากนะคะ
ตัดสู้เลย เรื่องนี้ว่ามันเจ็บ
ยัง ยังไม่ได้ปล่อยเตียน งัวนะ ยังไม่ได้ปล่อยงัวบ่
ฮะ
หัวพี่น้องหัวเป็นหือหือ มันรู้นะอยากขึ้นนะเฮ็ดคือเพิ่นสิขึ้นได้ก็ได้กระดอ
อืม อืม
หมูวับ โอ้ยสับหมดได้กี่เอ้ย สับหมดกับบ่ปานอีหยังเด้อนี่นะ มุเกะ
ยังมะเขือ
สับหมูแดงไผ่กับบ่ปานไต่เป็นแปบๆ
เฮ้ยแก่เลย
ไปล่างแล้วมั้ง
เอาฮะ
แกอยู่สวนไหมเนี่ย เนี่ยมะเขือกับแกอยู่สวน
มะเขือก็เก็บอยู่สวนคือกันบ่หำ
อืม
เอาหนูอืด
คันบ่อึดก็ได้แหละ
อ้าวหมักตัวแนว
ตัว ตัวแนว
มะเขือเนี่ยกับบูด
ลงมาหน่อยได้เหรอ
โอ้ยเก็บได้สำนัก
มัน มันขึ้นกกไม้เบิด
เฮ้ย
มันขึ้นกกไม้
งามเด้ใส่สุดนี่ เป็นอ่องตองอ่องตอง
แต่ตัวมียังเห็ดขาดเนาะ
คือสวยงามแต่เด้ผู้
อืมนาง เฮ้เฮ้ เป็นเลย
ได้ข่าวแล้วบ่ฮะ
อืม
ปาดกินนู่นน่ะมาคุง
ไปนะแม่คือเอากระโต่งทำ
กินข้าวแล้วแม่นะอาหารเจ้า
ดาวเด้
มันยังไงนี่ ปลาแดกจำจนนอนเป็นวิน
นี่เบิ่งมันเป็นตะจับเนาะ
จำดอก บูจำเจ้า ไอ้กี้เจ้าก็กินนะ เจ้าบ่จ
ไม่ใช่ก็เลยแค่นั้นนะ
คือเอากระโต่งนี่กว่าหามมาคู
แม่
ไม่เวลาขึ้นเอากระโตงนะลูก
ชื่อหมักมี่น้ำเหล้าเหรอ มัน อันนั้นโต๊ะน้ำเหล้า
ำถ้ากับพี่ของเขา
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แล้วนี่
เออ มาจกอีกแล้วสิมาหาข่าวเลยนะฮะเกมแกะเกมแกะมาเลย
ตาไปเลย เลื่อนเลื่อนแป้งเลยนะ
เตือนก็แป้นเมื่อกี้ว่ะ
เอามีดมาด้วยฮะ
เนาะ
เออเอากระโตกกระโตกแป้งก็ได้
อย่าตีแห้งไรยิงเอ้ย มือไปหาตีโหลดเป็นแต่ขี้ดินแล้วมาโจกติบเขา หมุมวาบได้เม็ดหนึ่ง ไปต่ออีกพี่น้องเอ้ยผม แต่มันคือใส่สุดนะแม่
ไปหาปอ
แต่มันคือ
ไปขึ้นห่างให้ตัวเองเป็นหญิงเป็นเมียนเหรอวะ
อีแม่ก็มาย่านบันไดเลื่อนกูบ่กล้าขึ้นกูบ่ขึ้น
<laughs>
เก็บใส่ของกินนะครับผัดโตค่ะ กินบัดนี้
ไม่เลยจังปาน
เออกินโลดเวลาจังปาดนั่งกินทำสบายดีป่าลุงและ
โอ้ยเข่าเลยเหรอ
สวัสดีปะลุง
โอ้ยกินข้าวแต่อยู่
โอ้ย
เพื่อนบักตุ้ยปู่ ป้านกินแล้วก็ออกมา
กินกับแกงหนุกตัวหนึ่ง
อืม กับบ่หิวเนี่ยไร
โอ้ยไออีหน่อยมันกินฮอดปลาแดกพอได้ฮะ
ถ้าสวดน้ำกันไม่ช่วยหวานสิวะ
สดได้ลูกมันหน่อย
มันหน่อยมันเบิด
เอ้า
มันเบิดเท่านั้นพอสิสดได้ลูกละ
มันที่นี่พูดด้วยว่ะ
หมูผู้จ้ำกระจ้ำ
แล้วอยู่บุญอ่ะบริกินนะ
ไปแล้ว
จะกินหมัก เดี๋ยว
เนี่ย
ปัดตัวใดปัดตัวนี้บ่
ตัวหน่อยนะ
นี่
อืม เอียงใหญ่นะ
โอ้โห
มันมาทั่วแล้วว่าเอาใส่ถุงอยู่
ว้าว อ้าว
ขามันสิไปใส่แม่นบ่ได้เอามาจากถุงจะบอก
ยัง
ซื้อมักทั่ว
ชื่อทั่ว
อืม
ชื่อเห็นนะทั่ว
เอาซื้อมาเฮียซะ
อันนั้นบ่ซื้อไปแล้วซื้อมากินนี่แหละ
โอ้
หมัดละสองพันกีบบ่เป็นตาซื้อเต
ต้องไปเก็บ ไว้อันไปเก็บกับอีทีบสะพะลืมซะอยู่ตู้เย็นครับผม
ลืมพี่น้องเอ้ยลืมมาแล้วลืม
อืม
หมัดละสองพันกีบเจ้าเบิ่งรูปผมมีแต่โคตรใหญ่ๆ
พี่ครับ
อืม
เพื่อนตัวชุมาแววหมกมี่เลยเราขาย
อืม
แม่นบ่แม่น
อืม
หมากอันนั้นก็ลืมพี่น้องเอ้ยหมากหุ่งหมากหมากถั่วเก็บมาแต่ชวนมาถีบลืมจ้อยอยู่ตู้เย็นยายช่วยเพิ่นขายเอา
ถ้าลูกกูละ
ช่วยเพิ่นขายเอาเงิน พอโทษน้ำมาหอดนะ <coughs> ออกมาหอดอันบ้านน้ำใสอีพอโทษน้ำ ให้เอาไปส่งให้บ่เพิ่นน่ะ มันน่ะไกลเนาะแม่มันกระเทิน
อืม
ก็เลยบอกให้เอามาส่งให้ซะ
แม่นฮะ
ก็เลยบอกเอาไว้ให้เล่าซะ เฮาเอาแต่ตัวนี้ก็พอ
แม่น
เอาลาคลิปจำนี้แล้วพี่น้องกินหมักหุงน้ำไออีก่อน
อืมสบายดีพี่น้องเบิ่ง
เออ
เผยออกก่อน